ชื่อสแน็คครับผมมาใส่ครอบฟันคือตอนเด็กๆผมเกิดอุบัติเหตุครับแล้วฟันหน้าเนี่ยมันแตกไปครึ่งหนึ่งครับแล้วพอทิ้งไปสักระยะหนึ่งมัน ก็ต้องไปถอนออกเพราะว่าไม่ได้ทำอะไรเลยครับ หลังจากสุดท้ายก็ไปใส่ฟันปลอมแล้วทีเนี้ย เหมือนก็รู้ว่ามันเป็นฟันปลอมมันก็แบบผมก็ไม่ได้มั่นใจในตัวเองมากขึ้นเลยครับ ก็เลยอยากคิดว่าวันหนึ่งอยากจะทำรากฟันเทียมไปเลยใส่ครอบฟันให้มันดีๆมันเหมือนแบบให้มันเปรียบเหมือนฟันแท้อะครับตอนที่ทำผมคิดว่าจะน่ากลัวกว่านี้ จะคิดว่าจะเจ็บกว่านี้แต่ที่จริงไม่ครับ โอเคมากครับใช่คุณหมอดีครับผมโอเคเลยกับที่นี่ผมว่าดีครับดีมากผมรอบหน้าผมจองคิวเรื่องไอ้นี่ไปเรียบร้อยแล้วครับจะมาทำฟันต่อ สถานที่ผมว่าโดยรวมก็ดีแล้วนะครับโอเคแล้วอากาศดี ก็ ถ้าใครที่มีปัญหาเรื่อง ถ้าในกรณีแบบถ้าเป็นแบบผมนะครับแบบว่า มีปัญหาเรื่องฟันหน้าแบบไม่ครบหรืออะไรแตกหรืออะไรเงี้ยครับถ้าขาดความมั่นใจก็ รากฟันเทียมก็เป็นอีกตัวเลือกที่ดีครับ
Dangerous times don't fly too high.